คนครับพี่น้อง คน บัดนี้ก็ใส่หอมรวมพี่น้อง นี่ครับ หอมรวมบวกใส่กับใบสะระแหน่พี่น้อง นี่ครับ ครับ คนครับพี่น้อง คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดคลิปก้อยกุ้งฝอยให้พี่น้องรับชมครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้บ่าวจักรไปได้มาครับ อันนี้เป็นกุ้งฝอยครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่สดปานใดครับพี่น้อง ว่าอันนี้ของมันค่อนข้างสิหายากครับ มันก็จะมีบางมื้อครับ อันนี้ไปวันหยุดครับ ไปวันเสาร์ก็ได้มาเป็นก้อยใหญ่เติบครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้อง มาครับ อย่างแรกครับพี่น้อง นี่ครับ อย่างแรกครับ ใส่พริกป่นลงไปครับพี่น้อง อย่างที่สองครับ นี่เป็นข้าวคั่วพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ข้าวคั่วครับ อย่างที่สองครับ อย่างที่สามครับ เป็นผงชูรสครับพี่น้อง นี่ครับ ผงชูรส ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง อย่างที่สี่ครับ เป็นน้ำปลาพี่น้อง นี่ครับ น้ำปลาครับ อย่างที่ห้าครับ เป็นบักนาวพี่น้อง นี่ครับ ครับ เพิ่มความเปรี้ยวครับ ให้มันเกิดความจัดจ้านพี่น้อง เปรี้ยวจัดจ้านพี่น้อง แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบักกอกพี่น้อง อันนี้บ่าวจักรขออนุญาตหยุมนะครับ หยุมแตกด้วยพี่น้อง นี่ครับ ก้อยกุ้งมันขาดบ่ได้พี่น้อง มันต้องใส่บักกอกครับพี่น้อง นี่ครับ บัดนี้ก็คนพี่น้อง ครับ คนครับ คนครับพี่น้อง คน บัดนี้ก็ใส่หอมรวมพี่น้อง นี่ครับ หอมรวมบวกใส่กับใบสะระแหน่พี่น้อง นี่ครับ ครับ คนครับพี่น้อง คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อันนี้ครับ มาครับพี่น้อง มาครับ บัดทีนี้ครับ มากินก้อยกุ้งใส่บักกอกกับบ่าวจักรพี่น้อง มื้อนี้ครับ ก้อยกุ้ง ก้อยเอง ก้อยโชว์พี่น้อง ก้อยกุ้งมันต้องก้อยสดๆครับ ก้อยสดเอามากินสู่พี่น้องรับชมครับ มาครับ มาครับพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พบกับบ่าวจักรมูมมาม บ่าวจักรมูมมามก็มีเมนูมานำเสนอครับ เป็นเมนูก้อยกุ้งใส่บักกอกพี่น้อง มื้อนี้สิมากับเมนูอีสานพื้นบ้านบ้านเฮาแน่นอนพี่น้อง เป็นเมนูอีสาน 100% พี่น้อง นี่สิเป็นการครับ ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้งใส่กับบักกอกบ้านเฮาพี่น้องครับ นี่ก้อยกุ้งทั้งทีมันต้องก้อยใส่กับบักกอกครับ มันสิเป็นของคู่กันครับพี่น้อง ขาดกันบ่ได้ครับ ถ้าขาดกันมันก็สิบ่มีความแซ่บความนัวพี่น้อง ถ้าใส่กันมันก็สิเป็นความมิกซ์ที่ลงตัวพี่น้อง แน่นอนครับ การก้อยกุ้งมื้อนี้สิเป็นของฝีมือบ่าวจักรมูมมามครับ คุณภาพเต็มครก ผงชูรสเต็มช้อนแน่นอนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากับผักที่หลากหลายแฮงครับพี่น้อง อย่างแรกนี่ครับเป็นบักเขือม่วงครับพี่น้อง อย่างที่สองนี่เป็นผักชีหอมครับพี่น้อง อย่างที่สามนี่ครับเป็นต้นหอมพี่น้อง อย่างที่สี่นี่เห็นปะครับ อย่างที่สี่นี่ครับที่เด็ดครับเป็นยอดบักกอกครับพี่น้อง ยอดบักกอกมาแล้วอย่างที่ห้าก็ขาดบ่ได้ครับ เป็นยอดบักตูมพี่น้อง แล้วอย่างที่หกครับพี่น้อง เป็นถั่วฝักยาวครับ อย่างที่เจ็ดก็เป็นสะระแหน่ครับ แล้วขาดบ่ได้ครับ นี่เป็นลูกโดดพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับ มาครับพี่น้อง คำแรกครับ บ่าวจักขออนุญาตซอยเลยครับพี่น้อง ซอยใส่กับน้องทัพพีบ่าวจักครับ ใส่กับยอดบักกอกเลยครับ บ่าวจักก้อยมื้อนี้ครับ พอดีพี่น้อง พอดีนัวครับพี่น้อง บ่ขาดบ่เกินครับพี่น้อง ถือว่าผ่านครับพี่น้อง ผ่านครับ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้อง อันนี้บ่าวจักไปได้มากุ้งแบบ กุ้งมันสิมีบางมื้อพี่น้อง อันนี้ขนาดไปตลาดวันหยุดวันเสาร์นะพี่น้อง ยังไปเกือบบ่ทันครับพี่น้อง ได้มาเกือบจะล็อตสุดท้ายแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าบ่สดปานใดครับ แต่ว่าก็เอามาก้อยพอดีกินพี่น้อง บ่ถือว่าแย่แฮงครับพี่น้อง ได้ฤกษ์แล้วครับพี่น้อง กินก้อยกุ้งสิอยากคาวแน่ครับพี่น้อง ครับ เป็นกันหน่อยพอครับ <laughs> บ่าวจักสู้บ่ไหวครับพี่น้อง คุมื้อนี้อายุเริ่มหลายแล้วครับ กินเหล้าบ่ค่อยได้แล้วพี่น้อง กินได้พอเป็นกระแสแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปของบ่าวจักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องเจ๊าะแจ๊ะ Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจักในคลิปต่อไปครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับ เวลาบ่าวจักลงคลิปพี่น้องสิได้บ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับบ่าวจักครับพี่น้อง คือจั่งคลิปนี้ครับพี่น้อง ก้อยกุ้งใส่บักกอกครับ มาครับ มาครับ แก้คาวครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจขั้นตอนวิธีการทำก็สามารถไปเบิ่งอยู่ต้นคลิปได้เลยครับพี่น้อง ก็จะมีวิธีการเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่เฮ็ดบ่เป็น อยากกินคือจั่งบ่าวจักก็จัดตามบ่าวจักเลยครับ ตามสูตรบ่าวจักครับ รับรองแซ่บแน่นอนครับพี่น้อง สะระแหน่ครับพี่น้อง ลืมเลยครับพี่น้อง <laughs> สดอย่างเดียวพี่น้อง โอ้ อันนี้ครับ ผักชีหอมลืมอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ผักชีหอมครับพี่น้อง ขอใส่เบิดลำเลยพี่น้อง ลืมดูดบักกอกพี่น้อง อันนี้ก็ยอดแก่แฮงพี่น้อง โอ้ยเนาะ โอ้ พี่น้อง กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ใส่ลูกโดดแฮงหลาย ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบ่าวจักจนฮอดท้ายคลิปพี่น้อง คลิปนี้ก็เดินทางจนฮอดคำสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปก้อยกุ้งใส่บักกอกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ เอาไว้เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ